พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก คริสตชนจงรู้จักรักษาสิ่งที่มีค่าไว้ ก่อนที่จะต้องสูญเสียไป อย่าเป็นเหมือนประชากรในอดีตที่มั่งมีเงินทองและอำนาจ แต่มักทำผิดในเรื่องการกดขี่ผู้อื่น อันเป็นการกระทำผิดต่อคำสอนของพระเจ้า เพราะการกระทำดังนี้ไม่ต่างจากการนมัสการพระเท็จเทียม พวกเขาทั้งหลายเบื่อหน่ายในการถือวันสะบาโต และปรารถนาให้ผ่านพ้นไปโดยเร็ว เพื่อพวกเขาจะใช้เวลาในการหาเงินและคดโกง บทบัญญัติของพระเจ้ากลายเป็นเครื่องพันธนาการ ที่ทำให้พวกเขาไม่สามารถทำกิจการอะไรได้ คริสตชนที่มีการดำเนินชีวิตเช่นนี้ รู้สึกว่าเรื่องพระเจ้าและวันของพระองค์กระทบ และขัดขวางความสะดวกสบายในหัวใจแบบทางโลก จึงต้องพิจารณาว่า เราจะสามารถดำเนินชีวิตโดยไม่มีพระเจ้าได้จริงหรือ ในวันที่เราหมดกำลัง เราจะสามารถพึ่งพาสิ่งที่เราหามา เพื่อทำให้เรารู้สึกมั่นคงได้จริงหรือ ทำไมคนร่ำรวยเงินทอง แต่สุดท้ายก็ต้องจบชีวิตอย่างไม่สงบ เพราะเป็นโรคร้ายเป็นต้น คริสตชนจึงต้องฉลาดพอที่จะเลือกพระเจ้า มองถึงวันเวลาที่พระเจ้าทรงจัดให้ และปรารถนาที่จะใช้เวลาเหล่านั้นเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า รวมถึงการทำหน้าที่รับใช้ในบริบททางศาสนา ไม่ว่าจะเป็นใคร จงอย่าใช้เวลาเพียงเรื่องอย่างการตลาดที่ต้องแสวงหาผลประโยชน์ อาโมสได้ประกาศถึงสัญญาณที่บ่งบอกว่า พระเจ้าไม่ทรงพอพระทัยในความชั่วร้ายดังกล่าว รวมทั้งการคดโกง เขาเหล่านั้นเป็นคนแปลกหน้าสำหรับพระเจ้าและเป็นศัตรูต่อตัวเอง คริสตชนอย่ารักผลประโยชน์ทางโลกมากกว่าพระเจ้า และไม่มีเวลาให้พระองค์ เราต้องใช้เวลาลิ้มรสความเมตตากรุณา มีความซื่อสัตย์ ไม่เป็นคนฉ้อโกง หรือเอาเปรียบผู้อื่น จงอย่าแลกสิ่งที่น่ารังเกียจกับพระเจ้า เพราะเราทุกฐานันดรที่แสวงหาแต่ผลประโยชน์ทางโลก มักจะล้าหลังในการรับใช้พระเจ้า ที่สุดท้ายก็จะถูกพรากไปจากพระองค์ การดูหมิ่นและเอาเปรียบคนจนก็ดูหมิ่นพระผู้สร้าง ทรัพย์สมบัติที่ได้มาเพราะความพินาศของคนจน ย่อมนำความพินาศมาสู่ผู้ที่ได้มา พระเจ้าทรงจดจำบาปและจะลงโทษให้ต้องร้องคร่ำครวญและเป็นทุกข์ขมขื่น โดยเฉพาะช่วงเวลาแห่งความยากลำบากนั้น ประชากรต้องเผชิญความอดอยากจากการขาดพระวจนะของพระเจ้า ที่ถือเป็นการพิพากษาที่หนักที่สุด เพราะสิ่งที่คนปรารถนาและแสวงหาอย่างแท้จริงคือความรอด ที่มีเพียงพระเจ้าพระวาจาของพระองค์เท่านั้น ที่จะนำสู่ความรอดที่แท้จริง วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขออย่าให้เราเห็นแก่ตัว แต่ขอให้เราได้สำนึกถึงพระคุณของพระเจ้า พร้อมตอบแทนพระองค์ด้วยการทำกิจการดีต่อผู้อื่น
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับถึงแล้วนั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด